ก็ ที่เอาเขาเพราะมีเงิน ที่แทงรูเขาเพราะมีเงิน ที่เขาให้แทงรูอะไรพวกนั้นอะ แล้วก็มีเงินเสียไปในทาง ไม่ต้องพูดว่ามีเงินถึง หมื่นล้านพันล้านนะ คนหาเศษยางอะ เป็นผู้ชาย ไม่มีสวนยางเป็นของตัวเองนะ หาเศษยาง ขาย เขามีภรรยาคนหนึ่ง คุณรู้ไหม เขายังช่วยหาเลย เขายังช่วยหาเงิน แค่ไม่กี่บาท ไม่ต้องพูดเป็นหมื่นล้านร้อยล้านหรอกครับ แค่หลักร้อยก็พอ คนที่มันได้เรื่องหลักร้อยมันก็หาได้ ก็ช่วยได้ 20 บาทมันก็ช่วยได้